I will put it. I will run it. Where the key?
I don't know. You want a key?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันที่1มิถุนายนกรกฎาคม 2566 นะคะ ตอนนี้กำลังเก็บดอกไม้นะคะ ของเพื่อนบ้านนะคะ เก็บเอาที่เขาร่วงนะคะไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ สวยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ ก็กำลังจะไปทำงานนะคะ ค่ะ ก็ Welcome to นะคะน้องแปร Channel นะคะ วันนี้ก็ ขออนุญาตนะคะ โชว์วิวนะคะ ที่สวยๆนะคะ นี่ข้างบ้านนะคะ เราเอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเอาเพราะว่าเรากำลังจะ ไปทำงานนะคะอันนี้คือซอย ในบ้านนะคะ ซอยในข้างบ้านค่ะ นี่ดอกไม้ของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนๆวันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มนะคะ แล้วก็ถนน ก็ประมาณนี้ค่ะ คือวันนี้ วันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็อันนี้คือบ้านนะคะ คือบ้านแล้วก็ มีต้นพาล์มหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ นี่รถที่จะขับไปทำงานนะคะ ค่ะ ก็ จะเข้าไปในรถแล้วนะคะ เพื่อนๆจะขับรถไปนะคะ จะไปพาไปดูที่ทำงานค่ะ ไปโชว์ ว่าอยู่ไกลไหมนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ไกลหรอกแต่จะโชว์เพื่อนๆเนาะ ว่าที่ทำงานอยู่ไหนจะเอาโทรศัพท์นะคะ ใส่ในนี้นะคะ ชมวิวตามข้างทางไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆคะก็เพิ่งจะสตาร์ทรถนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ถอยรถก่อนนะคะ ค่ะทุกคนตรงนี้เรียกว่า สี่แยกเออไม่ใช่สามแยก Capel Road นะคะ เราจะเลี้ยวขวานะคะ ถ้าตรงไปก็เป็น Meadowbank นะคะ เป็น St. John Meadowbank ค่ะ แล้ว East Street ไม่ใช่ East Street Green and East นะคะ ถ้าตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวานี้ก็ไปที่ทำงานแล้วไป city นะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ อากาศก็เนี่ยมืดครึ้ม ถนนโล่งเพราะว่าโรงเรียนก็ปิดค่ะ โรงเรียนก็ปิดด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะพาลูกหลานไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็คงจะออกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่เนาะอาทิตย์นี้นะคะ ค่ะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่แค่2 นาทีกว่าเองเนาะ รถไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดนะคะ ด้านขวามือก็สำหรับลูกค้าจอดนะคะ เราจะไปจอดด้านของเนี้ยค่ะ ของ staff นะคะ staff parking นะคะ ก็ไม่ดูเลยคนนั้นถอยรถแม่งถอย <laughs> ถอยไม่มองเลย โอเค ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะลงไปนะคะ เราจะเดินต้องเดินรีบนิดนึงเพราะฝนตกนะคะเพื่อนๆโอเคเลยลงไปค่ะ เพื่อนๆคะเนี่ยค่ะที่จอดรถของพนักงานนะคะ staff parking only นะคะเนี่ยค่ะจะเป็น number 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 อยู่นะคะค่ะ อันนี้คือที่จอดรถเนาะก็เป็นด้านโน้นของลูกค้านะคะนี่ฝนตกค่ะเพื่อนๆเราจะต้องรีบเดินนิดนึง เพื่อนคะนี่คือป้ายนะคะ East Street Shopping Center นะคะ ก็เป็นเดอะมอลล์ไม่ใหญ่มากอยู่ในย่านคนรวยนะคะ ค่ะ ก็มาดูค่ะ นี่ค่ะ ป้ายนะคะ ค่ะ แล้วก็เข้าไปนะคะ ด้านขวามือนี่เป็นร้านกาแฟนะคะ มีร้าน dentist ร้านหมอ ร้านขายขนมปัง ร้านขายเสื้อผ้า pharmacy เข้ามาในเดอะมอลล์แล้วนะคะ บรรยากาศในเดอะมอลล์ค่ะ ร้านของเราก็เปิดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เราจริงๆแล้วเรามาสายนี่ จะ9 โมงแล้วนะ ก็ยาวไปนู่นแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเขาดาวนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เนี่ย ร้านทำงานก็คือเชลงเชดนะคะ นี่ค่ะ Good morning ถึงแล้วค่ะ